ถึงแล้วนะครับ ตลาดคลองแปด จะมีทุกวัน
หมอนรองกระดูกอักเสบแขนขาไม่มีเรี่ยวแรง ปวดหลัง
จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับ
ปวดบ่า
เช้าวันอาทิตย์
ไขข้อกระดูกเสื่อม รับงานหนักจะนั่งจะเดินก็ไม่สะดวก
นี่ครับ
ก็ไม่สบาย ใช้ยาหม่องดำสูตรโบราณทาบริเวณที่มีอาการสักสองสามครั้ง รับรองเหลืองที่มีสรรพคุณสูง ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดขาปวดหลัง
ตลาดนัดคลองแปดมีทุกวันอาทิตย์นะฮะ
ปวดเอวอยู่เป็นประจำปวดหัวไหล่ปวดตามกล้ามเนื้อ
เช้าวันอาทิตย์
หมอนรองกระดูกอักเสบ ปวดกระดูกไขข้อ ปวดตามเส้น มือชา เท้าบวม
ส้ม
เส้นเลือดขอด ฟกช้ำดำเขียว แมลงมีพิษกัดต่อย ขอเชิญทุกท่าน มาทดสอบทดลองทาถูฟรีนะคะ เงินทองไม่ต้องเสีย
ไส้กรอก
ยาหม่องดำสูตรโบราณ
ไม้ละยี่สิบห้า
เป็นต้นตำรับยาหม่องผสมสมุนไพรเจ้าแรก และยังได้ผ่านการคัดสรรเป็นสินค้าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มาตรฐานดีเด่นยอดเยี่ยมประจำจังหวัดโอท็อปห้าดาวระดับประเทศแล้ว จึงรับรองได้ว่าเมื่อท่านมีอาการปวดปวดเมื่อยเมื่อยมือชาเท้าชา ปวดข้อ ปวดหัวเข่า ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดกระดูก ปวดลึกๆอัมพฤกษ์ปวดหัวมึนงงเส้นเลือดขอด ใช้ยาหม่องดำซึมเล็กน้อย แล้วบีบนวดเบาๆ ใช้ยาหม่องดำซึมเข้าผิวหนังสักครู่เดียว อาการที่
กับข้าวเยอะมากเลยนะ หมูขีดละยี่สิบห้าบาท นี่นะครับ นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวแห้งใช่ไหม นี่โจ๊ก นี่นะครับ ชาดำ ยี่สิบห้ากับสามสิบนะครับ มันจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ตลาดเช้า อืม มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ จะมีของสด ของสดก็มี พวกปลา พวกอะไรนี่
ต้องบอกกันไว้ก่อนมีมาไม่มากจ้ะถ้าหมดแล้วหมดเลยครับบำรุงร่างกาย
โอ้โห นี่ก็ถูกนะครับ มะเขือสิบบาท
ได้
อืม
สมุนไพร
สิบบาท
เข้าแก้ปวด
เราอยู่ตรงของกินก่อนนะ
ไม่เหมือนกันลองเดินเข้า
เดินไปดูฝั่งนี้ก่อนป่ะ
จากแพทย์แผนไทยโดยตรง
ของเยอะมากเลยนะ
สมุนไพรนั้นรักษา
เนี่ยสิบบาทนะครับ
เพราะว่าบางโรครักษา
ผักสิบบาทถูกมากเลยนะฮะ
ไว้ด้วยนะครับ สมุนไพร
อืม
ยานวดยาหมองครับ
โอ้เกี๊ยวหมู ไก่ก็มี ไม่ต้องห่วงย่าหรอก เดี๋ยวจะเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ไปเลย เดินไปเลยเดินไปเลย นี่กุ้ง ห้าสิบบาท
ง่ายมันไม่เลอะ ขายก็ไว
นี่คืออะไร
แซลมอนไหมคะขายเป็นแซลมอนไหม ยี่สิบบาท
ดูนะฮะ
ตัวด้วยตื่นมา ตัวเมียตัวเมียไม่อยากจะไปอยากจะมาต่อ
ตรงนี้จะเป็น ผัก จะเยอะนะครับ มะม่วง ลูกใหญ่นะ ถูกนะครับขนาด ดูนะฮะ โอ้ ใหญ่นะ ถูกนะครับของ โดยเฉพาะผักนี่ถูกมากๆเลย นี่นะ ตรงนี้จะเป็นของมือสองแล้วนะครับ
ใช้ยาหม่องดำทาถูครู่เดียว เดี๋ยวเดินสบายบางคนนั่งได้แต่ลุกไม่ไหวนั่งก็โอยลุกก็โอยลุกนั่งลำบากมันทรมานบางคนผ่านจะล้มอย่าให้ล้มได้เด็กล้มกับผู้ใหญ่ล้มไม่เหมือนกันเด็กล้มเจ็บเดียวเดียวผู้ใหญ่ล้มเจ็บเป็นปีบางคนล้มครั้งเดียวกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบางคนโชคร้ายถึงกับเสียชีวิตไปเลยถ้าเป็นดังที่กล่าวมาขอเชิญพี่น้องทุกท่านมาทดสอบลองทา ตาจะหนีไม่เจ็บใช้ยาหม่องดำทาถูจับสิ่งของของหล่นจากมือมือหมดความรู้สึกนั่นเรียกโรคลืมตาถ้าเป็นอย่าปล่อยไว้นานจะลำบากเสียหนทางรักษาต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมมันไม่ดีกับ
เยอะมากเลยนะฮะ ชุดว่ายน้ำก็มี นี่รองเท้า ก็ถูกๆนะครับ คู่ละร้อย ไหนอีก แดดเริ่มร้อนแล้วนะ จะเป็นหม้อ โลละสี่สิบ นี่จะเป็นรองเท้าสามสิบบาท ฝั่งนู้นมันจะเป็นของมือสองมั้งครับ โชว์พ่อหน่อย ได้อะไร รองเท้า ที่คาดผม ละลายซับของแท้นะ นี่ครับรองเท้า สามสิบบาทเองนะครับ ถือว่าถูกมาก เสื้อผ้ามือสองฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นเคสโทรศัพท์ กางเกงยีน ร้อยห้าสิบฮะ <laughs> พลาดไม่ได้เลยครับเนี่ยกรอบพระ ต้องเข้าไปดูกรอบพระ ไปดูเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ <laughs> รองเท้าเยอะมากเลยนะครับ เดินไม่หมดแล้วครับ ตลาดทั้งวันวันนี้ เหนื่อยก่อน นี่เจอทุกอย่างสิบบาทก็มีนะฮะ ทุกอย่างสิบบาท โอ้โห
เก้าสิบไม่ขายขายตัวสามตัวร้อย
มาล่า นี่ครับ
แรงเราจะยกไหว ก็จะมีอาการปวดหลังครับ
แมส
ปวดลงไปที่สะโพก แล้วก็ชาลงไปที่ขา ใช้สมุนไพร แก้ปวดเมื่อยรักษาได้เป็นอย่างดีครับ
แดดเริ่มร้อนแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว
ทดสอบลองทานหูยาหมองดำสูตรโบราณ ประโยชน์ต้องการจะเอา
เรียนเชิญได้เลยนะครับ คุณพี่น้ำสมุนไพรบริการดื่มฟรีหรือว่าจะเป็นนารีสะดุ้งครับ
ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้านะฮะ
นารีสะดุ้งเราก็
เกินกำลัง หลังมันยอกหมอนรองกระดูกอักเสบแขนขาไม่มีเรี่ยวแรง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ
ปวดหลังปวดขา ปวดบ่าปวดไหล่
เจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ไขข้อกระดูกเสื่อม กรำงานหนัก จะนั่งจะเดินก็ไม่สะดวก ยืนก็ไม่สบาย ใช้ยาหมองดำสูตรโบราณทาบริเวณที่มีอาการสักสองสามครั้ง รับรองว่าร่างกายของท่านจะแข็งแรงดีพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้อยู่ ก็เป็นเสียงจากหน่วยประชาสัมพันธ์ของยาหม่องดำสูตรโบราณ เป็นต้นตำรับยาหม่องผสมสมุนไพรเจ้าแรก ที่มีว่านไพลดำขมิ้นดำกระชายดำ ม้าห่อ ม้าเหลืองที่มีสรรพคุณสูง
หม่ำเหรอ
ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดขา ปวดหลัง สูตรโบราณ รู้สึกดี มีประโยชน์ ต้องการจะเอาไปเก็บไว้ใช้ที่บ้าน ก็ขอเชิญที่หน่วยประชาสัมพันธ์ของเรา เรามีไว้บริการเป็นขวดขวด ขวดเดียวใช้ได้นาน ใช้ได้เป็นปี ไม่เสีย ไม่เสื่อมคุณภาพ หยิบออกมาใช้ได้ทันที รับรองไม่มีอันตราย ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น พี่น้องที่เป็นกรรมกรกรรมชีพ ยกของหนักเกินกำลัง หลังมันยอกหมอนรองกระดูกอักเสบแขนขาไม่มีเรี่ยวแรง
วัดธัญผลนะครับ
ปวดหลังปวดขาปวดบ่า
อำเภอลำลูกกา
ปวดไหล่
ปทุมธานีนะ
ไขข้อกระดูกเสื่อม กรำงานหนัก จะนั่งจะเดินก็ไม่สะดวก ยืนก็ไม่สบายใช้ยาหม่องดำสูตรโบราณ
ถ้าใครมาตรงนี้แล้วมีที่จอดรถตรงนี้นะครับ จอดรถในวัดได้เลย
ก็เป็นเสียงจากหน่วยประชาสัมพันธ์
โอ้